ยอุกฤษอันนี้ก็บ่ได้ว่าแนะนำให้ทำหรอกแต่เขาเจ้าอยากประหารกิเลสเขาเจ้า ปิดปาก ปิดปากหนึ่งวัน ไม่ออกเสือบ่ พอออกมาเป็นยังไงล่ะคุณยายว่าซั่น เกือบแม่นตายเนี่ยคู่เอ้ยว่าซั่น บ่ได้เว้ามือนึงเกือบแม่นตายว่าซั่น คือมันอึดอัดไปเหมือนมันมัน นี่สินะ จิตมันส่งออกไปทุกอย่างเลย มันก็เลยเนี่ยบอกเออยายมันดีแล้วเจ้าทำจังซี่ ทำไปเนื่องๆเขาเนื่องๆเขา เพราะฉะนั้น เจ้าพระคุณสมเด็จ ขั้นที่สองนี่ขั้นที่สามจะไปประชุมสิ้นเดือน ที่วัดไร่ขิง ข้อสองข้อสามหรือข้อสองข้อสาม ข้อสี่ข้อห้าก็ได้แห่งดี จะไม่ได้เลยเหรอท่านว่าอย่างเงี้ย แย่ที่สุดก็ขอสักข้อนึงก็ยังดีเจ้าพระคุณสมเด็จว่า ข้อสาม อย่า